เดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่คือที่ไหนคะเนี่ย ว้าย พวกคุณเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมมีกันอยู่มากมายขนาดนี้
ไอ้มิง
ด้วยหลุดออกมาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ไอ้อิน ไอ้ทองคำ
พระเจ้าค่ะ
ไอ้จอร์จได้ยินเสียงใครไหม
ได้ยินพระเจ้าค่ะ
ไปจับตัวมาสิ
พระเจ้าค่ะ
อะไรอ่ะทำอะไรอย่าอย่าจับอย่าจับมือไม่ ไม่นะไม่นะ
เจ้าชื่ออะไรเดี๋ยว
ไม่นะ
หันไปทางโน้น
ออกทางไหน
ทางโน้น
แหมตกใจมาได้จังหวะพอดี
เจ้าชื่ออะไรเดินทางมาที่นี่ได้ยังไง
แล้วคุณเป็นใครคุณถึงมาถามฉันแบบนี้ อ๋อ อุ้ย หน้าคุณ คล้ายๆกับลูกเจ๊กุ้งขายทอง คุณเป็นใครกันเนี่ย
ขอบคุณที่ช่วยไทยอิน
อ๋อเขาเป็นเจ้านี่
เจ้า
ถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะ
เจ้านี่พูดจาไม่รู้ความเลยทีเดียว
อุ๊ยอุ๊ยสคริปต์แม่นมากเลยอะเก
เอาผมมืออาชีพ
อ๋อมืออาชีพจริงๆโอเคไม่เล่นนะฮะเอาจริงจังดีกว่านะครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่งานพรหมลิขิตแฟนมีตติ้ง